ไม่น้อเฮ็ดได้หยังเดี๋ยวนี้
เฮ็ดหยังแล้วเรียนเบิ่งคลิปเบิ่งหยังไปนี่แล้วไม่หยังซื้อสิไปไส
ข้อยสิชวนเจ้าไปห้าง
ฮะ
ไปซื้อซิงล้างจานแหม
เอาไปซื้อสิ่งล้างจาน
จ้า
สิ่งเก่ามันเป็นหยัง
สิ่งเก่ามันหลุมเดียวหนูอยากได้สองหลุม
โอ้ หลุมเดียวกับสร้างมันน่ะเนาะ กินแล้วก็หูจักล้างได้แม่เว้ยแน่ไปทอดไว้ทอดไว้มันก็ ล้นมันก็เบิ่งคือจังสิ่งน้อยแล้วเนาะ
เอ้า ล้างหลุมนี่แล้วก็มาเทียนใส่หลุมนี่ มันก็พอดีตัวสองหลุมแหม
ก็ว่าอยู่ โอ้จังสิว่าจังไดเนาะ อันนั้นกองเก้งเพ่งอยู่หันมีแต่กูได้ล้างน่ะ
แต่เจ้าล้าง
เออ เมื่อใดก็มีแต่กูงอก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 อยู่ มึงจะไปซื้อหลุมใหญ่ๆมากกว่าเก่ากูสิบ่ตายซะบ่